คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าคุณทำงานหนักเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันเมย์บัณฑิตา พานจันทร์ วันนี้เมย์มี 10 ไอเดียที่จะช่วยให้คุณสร้างชีวิตที่ทั้งมีความมั่นคง และก็มีอิสระตั้งแต่การสร้าง Passive Income ไปจนถึงการเลือกเส้นทางอาชีพที่ยืดหยุ่น มาลองดูกันนะคะว่าวิธีไหนจะช่วยให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ข้อที่ 1 ทำงานอิสระหรือว่าสร้างธุรกิจของตัวเอง ลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ไม่ต้องรีบตั้งนาฬิกาปลุก ไม่มีตารางงานแน่นๆ ให้คุณต้องตาม คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเริ่มงานตอนไหน หรือว่าจะออกไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟหรือว่าที่ไหนก็ตาม หรือถ้าอยากจะหยุดพักนานๆก็สามารถทำได้ พูดแบบนี้มันอาจจะดูเหมือนกับชีวิตในฝันใช่ไหมคะ แต่หลายคนก็กำลังมีชีวิตแบบนี้จริงๆ ผ่านการทำงานอิสระ หรือว่าการมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายและก็มีความรับผิดชอบที่หนักหน่วงในตอนแรก แต่ผลลัพธ์ก็คือการมีอิสระในการจัดการทั้งเวลาและก็ชีวิต การมีธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือว่าการทำงานอิสระก็สามารถมอบโอกาสให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการ ไม่ต้องตามกรอบเดิมๆ หรือว่าต้องทำตามคำสั่งของใคร เริ่มจากคำถามง่ายๆ ทำไมคุณถึงอยากทำงานอิสระ หลายคนมักจะเริ่มต้นจากความต้องการเล็กๆที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ อย่างการใช้เวลาให้มากขึ้นกับครอบครัว หรือว่ามีเวลาพักผ่อนที่ยืดหยุ่น หรือว่าการอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองหลงใหล แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสในบริษัทปัจจุบัน แต่สำหรับบางคนเหตุผลก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะสร้างอะไรสักอย่างให้เป็นของตัวเองจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ทำงานให้คนอื่น แต่การที่เราจะก้าวออกจากกรอบนั้นก็ถือว่าไม่ได้ง่าย เราทุกคนถูกสอนให้ใช้ชีวิตในระบบมาตั้งแต่เด็กก็ไม่ว่าจะเป็นต้องตื่นไปเรียน ทำงาน จ่ายหนี้ เก็บเงินเพื่อเกษียณ นี่คือสูตรสำเร็จใช่ไหมคะ ที่สังคมมักจะยกย่องว่าคือชีวิตที่มั่นคง แต่ความมั่นคงในที่นี้มักจะมาพร้อมกับการเสียสละอิสรภาพ นั่นคือเหตุผลที่การตัดสินใจออกมาทำงานอิสระ มักจะเต็มไปด้วยความกลัว ความไม่แน่ใจ และก็ความเสี่ยงที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองเปลี่ยนแปลงชีวิตการทำงานอิสระหรือว่าการสร้างธุรกิจของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องกระโดดออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ ลองเริ่มจากงานเล็กๆที่คุณสามารถทำควบคู่ไปกับงานปัจจุบัน คุณสามารถเริ่มรับงานฟรีแลนซ์เล็กๆก่อน หรือว่าสร้างโปรเจกต์ที่คุณทำในเวลาว่าง จนกว่าคุณจะมั่นใจว่าเส้นทางนี้แหละ เป็นเส้นทางที่คุณอยากจะเดินต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีคนบอกว่าความฝันที่ไม่ลงมือทำมันก็คือแค่ความฝันนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จจากการทำงานอิสระหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนั้น ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขามีแผนที่ดีที่สุด หรือว่ามีความรู้ที่เยอะที่สุด แต่เป็นเพราะว่าพวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และพวกเขาพร้อมที่จะพัฒนาทุกก้าวเดิน ไม่ว่าจะเจออุปสรรค หรือว่าความล้มเหลวเพียงใด การเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง หรือว่าการทำงานอิสระอาจจะดูน่ากลัวนะคะ แต่อิสระที่คุณจะได้รับกลับมา มันเป็นสิ่งที่มีค่ามาก คุณจะสามารถเลือกใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ไม่มีกรอบที่บังคับ และก็มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตจริงๆ การได้สร้างบางสิ่งที่มีคุณค่า และก็มาจากใจคุณเอง เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ เมื่อคุณพร้อมก้าวออกมา ความฝันของการมีอิสระในชีวิต ไม่ใช่แค่ความคิดอีกต่อไป แต่มันคือเส้นทางสู่ความเป็นตัวของตัวเอง ต่อมาข้อ 2 คือการลงทุนเพื่อสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง เคยคิดไหมคะว่าถ้ามีเงินที่ทำงานให้เราได้ โดยที่เราไม่ต้องลงแรงตลอดเวลาจะดีแค่ไหน การลงทุนก็เป็นเหมือนกับเครื่องจักรที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าเราวางแผนดีๆ ศึกษาให้เพียงพอ และก็กล้าลงมือ เราอาจจะสร้างรายได้ที่ไม่ต้องพึ่งพาการทำงานหนักทุกวันเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะคะ ตอนนี้คุณกำลังแบบนั่งชิลๆอยู่ริมทะเล จิบกาแฟ แล้วก็อ่านหนังสือที่คุณชอบ เงินในบัญชีของคุณก็ยังคงเติบโตจากการลงทุนที่ทำไว้ ไม่ใช่แค่การทำงานประจำที่ต้องลงแรงทุกวัน แต่เป็นการให้เงินทำงานแทนเราบ้าง คุณไม่ต้องไปเข้าออฟฟิศตอน 8 โมงเช้า ไม่ต้องนั่งรอสิ้นเดือนเพื่อรอรับเงินเดือน คุณมีความเป็นอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการ การลงทุนนะคะ เป็นมากกว่าแค่การหารายได้ แต่มันคือการวางแผนเพื่ออนาคต การลงทุนในหุ้นที่มั่นคง หรือว่าการเลือกกองทุนที่มีแนวโน้มที่จะเติบโต ก็สามารถเป็นช่องทางที่ช่วยให้เรามีรายได้ในระยะยาวนะคะ ลองคิดดูว่าสมมุติคุณเริ่มลงทุนในกองทุนรวมเล็กๆ สักกองหนึ่งแล้วเห็นผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป คุณสามารถปล่อยให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไปแตะต้องเงินส่วนนี้ และก็ให้มันเพิ่มมูลค่าโดยธรรมชาติ หรือถ้าหากว่าคุณสนใจในอสังหาก็ตาม ลองนึกภาพว่าในวันหนึ่งคุณสามารถมีบ้านเช่าได้สักหลัง คุณอาจจะไม่ต้องลงแรงมาก เพียงแค่คอยบริหารจัดการให้ดี รับรายได้จากค่าเช่าทุกเดือน และบ้านหลังนั้นก็ยังคงมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ นี่คือการลงทุนที่แม้ว่าจะดูซับซ้อน แต่เมื่อคุณศึกษาให้ดีและก็เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณจะได้ทั้งรายได้ และก็สินทรัพย์ที่มั่นคง และแน่นอนนะคะว่าการลงทุนไม่ได้แปลว่าไม่มีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต ถ้าหากว่าเรามีความรู้แล้วก็วางแผนไว้เป็นอย่างดี เราก็จะสามารถจัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้นได้ ลองเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเข้าใจ แล้วก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนไม่ใช่แค่เรื่องของการหาเงินเท่านั้น แต่มันคือการสร้างเส้นทางชีวิตที่เราเลือกเอง ต่อมาข้อ 3 คือการสร้างรายได้แบบ Passive Income ลองจินตนาการดูนะคะถ้าหากวันหนึ่งคุณสามารถสร้างรายได้โดยที่ไม่ต้องทำงานทุกวัน จะรู้สึกเป็นยังไง การสร้างรายได้แบบ Passive Income อันนี้คือแนวคิดที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องแลกเวลากับเงินตลอดเวลา เป็นวิธีที่จะช่วยให้เรามีอิสระมากขึ้น ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และก็ปลดปล่อยตัวเองจากกรอบของการทำงานประจำได้อย่างแท้จริง การสร้างรายได้ที่เรียกว่า Passive Income เนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นแค่ความฝันลอยๆ หากคุณมีทักษะหรือว่าความหลงใหลในด้านใดด้านหนึ่ง มันอาจจะเป็นกุญแจที่นำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ต้องการได้ อย่างเช่นการเขียนหนังสือ ทำคอร์สออนไลน์ หรือว่าสร้างช่อง YouTube ก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้สามารถกลายเป็นแหล่งรายได้ที่ไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา เมื่อคุณได้วางรากฐานไว้แล้ว ผลลัพธ์มันก็จะค่อยๆตามมาเองค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ คุณที่กำลังนั่งจิบกาแฟในเช้าวันที่แบบ สบายๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่มีนาฬิกาปลุกให้ต้องรีบตื่น แต่เงินก็ยังคงไหลเข้ามาในบัญชีคุณจากการเปิดคอร์สออนไลน์ที่คุณเคยทำไว้ หรือว่าจากหนังสือที่คุณเคยตีพิมพ์ คุณสามารถใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือที่คุณรัก ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ที่คุณใฝ่ฝัน หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เติมเต็มชีวิตได้อย่างอิสระ ทุกวันคือวันใหม่ที่ไม่ต้องผูกติดกับตารางงานเดิมๆ แต่เต็มไปด้วยความสุขและก็อิสระที่คุณสร้างเอง อาจจะฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมคะ แต่การเริ่มต้นนั้นไม่จำเป็นต้องซับซ้อนอะไรมาก เริ่มจากสิ่งที่คุณถนัดและก็หลงไหล สมมติว่าคุณมีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็ลองรวบรวมความรู้เหล่านั้น มาทำเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ แบ่งปันความรู้ให้กับคนที่สนใจ อาจจะเริ่มจากบทเรียนง่ายๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนกลายเป็นคอร์สที่มีคุณค่า และก็น่าสนใจสำหรับผู้คน หรือถ้าหากว่าคุณชอบเขียน ก็ลองลงมือเขียนหนังสือในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญ เมื่อคุณเขียนเสร็จและหนังสือถูกตีพิมพ์ รายได้จากยอดขายก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เขียนเพิ่มอีกแล้วก็ตาม ในช่วงแรกของการสร้าง Passive Income คุณอาจจะต้องใช้เวลาและก็ใช้ความพยายามพอสมควรเลยนะคะ เพราะคุณจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการสร้างสิ่งที่มั่นคง ต่อมาข้อ 4 คือการเลือกงานที่ให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าการทำงานไม่ควรจะเป็นแค่การแลกเปลี่ยนเวลาเพื่อเงิน แต่มันควรที่จะเปิดโอกาสให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ลองนึกภาพคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันที่สดใส ไม่ได้มีเสียงนาฬิกาปลุกที่ต้องรีบเร่ง คุณมีเวลาสำหรับกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นการออกไปวิ่ง การไปจิบกาแฟ กับการอ่านหนังสือเล่มที่คุณชอบ หรือแม้แต่ได้อยู่กับครอบครัวก็ตาม โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องรีบตื่นไปทำงาน โลกปัจจุบันค่ะทำให้งานที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า และก็มีความยืดหยุ่น กลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น งานในสายเทคโนโลยี ด้านการตลาด งานที่ปรึกษา และก็อาชีพที่อนุญาตให้คุณทำงานจากที่ไหนก็ได้ ก็จะเปิดโอกาสให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ดี และก็สามารถจัดตารางเวลาของตัวเองได้อย่างอิสระ คิดดูนะคะ ถ้าหากว่าคุณทำงานด้านการตลาดออนไลน์ หรือว่าเป็นที่ปรึกษา คุณก็จะสามารถเลือกเวลาและก็สถานที่ในการทำงานได้ตามที่คุณต้องการ วันนี้อาจจะทำงานจากที่บ้าน พรุ่งนี้อาจจะไปทำงานที่คาเฟ่ก็ได้ อีกวันหนึ่งอาจจะอยู่ที่ชายหาดเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ งานประเภทนี้นะคะ ไม่เพียงแต่ให้รายได้ที่คุ้มค่า แต่ยังช่วยให้คุณมีสมดุลระหว่างชีวิตและก็การทำงาน ช่วยให้คุณสามารถใช้เวลาที่เหลือกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้อย่างเต็มที่ นอกจากความยืดหยุ่นและก็รายได้ที่ดีแล้วนะคะ งานแบบนี้ยังทำให้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะมีเวลาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เพิ่มทักษะให้ตัวเอง มีเวลาออกไปท่องเที่ยว เปิดโลกกว้าง และก็ค้นพบสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ โดยที่ไม่ต้องผูกติดอยู่กับเวลาเข้าออกงานแบบเดิมๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณต้องการชีวิตที่มีความยืดหยุ่น และก็มีรายได้ที่มั่นคง ลองพิจารณางานในสายงานที่ให้คุณได้อิสระนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับในด้านเทคโนโลยี การตลาดงานที่ปรึกษาหรืออาชีพอะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้คุณได้เลือกจัดการชีวิตได้เองงานเหล่านี้จะไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้แต่ยังเปิดโอกาสให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาได้ด้วยต่อมาข้อ5คือการพัฒนาทักษะเฉพาะทางเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณกำลังทำงานในสายอาชีพที่ต้องการทักษะเฉพาะทางคุณมีทักษะที่ไม่เหมือนใครและก็เพราะความสามารถที่โดดเด่นนี่เองค่ะคุณจึงได้รับโอกาสที่น่าตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานจากที่ไหนก็ได้การเลือกตารางงานที่ยืดหยุ่นและก็การได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่านี่คือเรื่องราวที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ฝันใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเกิดขึ้นได้ถ้าคุณเลือกที่จะฝึกฝนทักษะเฉพาะทางที่ตลาดต้องการลองนึกถึงตัวเองในฐานะของคนที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านการเขียนโค้ดเก่งคนหนึ่งเลยค่ะคุณอาจจะเริ่มต้นจากการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเล็กๆนะคะเพื่อฝึกฝนพัฒนาจนเชี่ยวชาญและก็มีประสบการณ์มากพอคุณจะพบว่าโลกของการทำงานในสายเทคโนโลยีเนี่ยค่ะเปิดกว้างมากขึ้นคุณสามารถเลือกทำงานเป็นแบบฟรีแลนซ์ก็ได้หรือว่าเลือกทำตำแหน่งที่มีเงื่อนไขการทำงานที่ยืดหยุ่นได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้มีทักษะเฉพาะทางหรือว่าคุณอาจจะมีทักษะการออกแบบกราฟิกที่โดดเด่นและก็เป็นที่ต้องการลองจินตนาการว่าคุณทำงานในโปรเจกต์ใหญ่ๆกับบริษัทชั้นนำแต่เพราะทักษะที่คุณมีค่ะพวกเขายินดีให้คุณทำงานจากที่บ้านหรือแม้แต่ในคาเฟ่ที่คุณชอบเพราะพวกเขาเห็นว่าผลงานของคุณมีค่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่คนมีทักษะเฉพาะทางหลายคนสามารถสัมผัสได้การพัฒนาทักษะเฉพาะทางนะคะไม่เพียงแต่มีข้อดีในเรื่องของการเพิ่มโอกาสการทำงานเท่านั้นแต่ยังช่วยให้คุณมีอิสระในการเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับชีวิตของคุณทักษะเฉพาะทางมันเป็นเหมือนกับกุญแจค่ะที่เปิดประตูไปสู่โอกาสและสิทธิพิเศษในโลกของการทำงานและเมื่อคุณมีทักษะที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมคะคุณก็สามารถสร้างสมดุลให้กับชีวิตสามารถมีรายได้ที่คุ้มค่าและก็สามารถใช้เวลาได้อย่างเต็มที่และถ้าหากว่าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มพัฒนาทักษะใดก็ลองมองหาสิ่งที่คุณสนใจดูนะคะหรือว่าในสิ่งที่ตลาดกำลังต้องการสูงอย่างเช่นอาจจะเป็นการเขียนโค้ดการวิเคราะห์ข้อมูลการออกแบบกราฟิกหรือว่าทักษะการขายก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็เริ่มต้นฝึกทักษะนั้นไปทีละก้าวทุกครั้งที่คุณเรียนรู้คุณก็จะได้เข้าใกล้โอกาสใหม่ๆและคุณก็สามารถสร้างชีวิตให้สมดุลในตามที่คุณต้องการได้ต่อมาข้อ6คือการจัดการเงินอย่างรอบคอบเพื่อสร้างความมั่นคงระยะยาวลองนึกภาพดูนะคะคุณมีความฝันอยากที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระใช่ไหมคะอยากที่จะเดินทางอยากที่จะทำงานที่คุณรักอยากที่จะมีเวลาให้กับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินทุกอย่างมันฟังดูเหมือนกับชีวิตในฝันใช่ไหมคะแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณเริ่มต้นที่จุดเล็กๆอย่างการจัดการการเงินให้มีประสิทธิภาพและก็รอบคอบเมื่อพูดถึงการจัดการด้านการเงินหลายคนอาจจะนึกถึงภาพของการตัดรายจ่ายลดความฟุ่มเฟือยหรือว่าการที่ต้องระวังทุกการใช้เงินแต่ในความเป็นจริงแล้วค่ะการจัดการการเงินไม่จำเป็นต้องหมายถึงการจำกัดตัวเองมากขนาดนั้นแต่มันคือการวางแผนเพื่ออนาคตเพื่อให้คุณมีทางเลือกและก็มีความมั่นคงในระยะยาวโดยที่ไม่ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งในอนาคตลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณเริ่มต้นจากการจัดสรรงบประมาณง่ายๆในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการวางแผนค่าใช้จ่ายประจำเดือน การกำหนดจำนวนเงินที่ต้องการเก็บออม แล้วก็แบ่งส่วนสำหรับการลงทุน แทนที่จะใช้เงินทั้งหมดไปกับสิ่งที่สนองความสุขในปัจจุบัน คุณเลือกที่จะลงทุนบางส่วนเพื่ออนาคต การจัดสรรเงินแบบนี้ค่ะ ช่วยคุณมองเห็นเป้าหมายในระยะยาว และก็เริ่มสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ทีละเล็กทีละน้อย นอกจากนี้การลงทุนก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ ลองคิดว่าทุกเดือนคุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคง หรือว่ากองทุนรวมก็ได้ค่ะที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว ถึงแม้ว่าผลตอบแทนมันจะไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีใช่ไหมคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป การลงทุนเหล่านี้สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ที่ช่วยเสริมรายได้ประจำของคุณได้อีกทางหนึ่งเลยนะคะ การจัดการการเงินไม่ใช่แค่การมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น แต่เป็นการสร้างชีวิตที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินในทุกวัน ทำให้คุณมีอิสระในการเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุณรัก โดยที่ไม่ต้องพะวงถึงภาระในอนาคต ต่อมาข้อ 7 การสร้างธุรกิจออนไลน์หรือว่า Digital Product ลองนึกภาพดูนะคะ คุณมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมอยู่ในหัว บางทีอาจจะเป็นคอร์สออนไลน์ที่อาจจะสอนทักษะที่คุณถนัดก็ได้ หรือว่าเป็นหนังสืออีบุ๊กนะคะ ที่บรรจุความรู้ที่คุณสั่งสมมาหลายปี คุณเริ่มสร้าง Product Digital ด้วยความตั้งใจวันแล้ววันเล่า คุณใช้เวลาวางแผนเขียนเนื้อหาออกแบบ Product และเมื่อคุณปล่อย Product ออกสู่ตลาด คุณก็พบว่ามีคนสนใจเข้ามาซื้อในทันที ธุรกิจออนไลน์และก็ Product Digital นะคะ มีศักยภาพในการทำให้คุณมีรายได้อย่างต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาในการทำงานทุกวัน สมมุติว่าคุณสร้างคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการถ่ายภาพสำหรับมือใหม่ใช่ไหมคะ ก็เปิดคอร์สนี้ เปิดให้คนลงทะเบียน รายได้จากคอร์สก็จะคงเข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะหยุดโปรโมทไปแล้วก็ตาม ผู้เรียนก็ยังสามารถเข้าถึงคอร์สของคุณได้ตลอดเวลา โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมานั่งสอนทุกวัน การทำ Digital Product ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างรายได้ แต่มันยังเป็นการสร้างอิสระในการใช้ชีวิต คุณสามารถใช้เวลาที่คุณมีไปกับการพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือว่าออกไปท่องเที่ยวตามที่คุณต้องการ โดยที่ไม่ต้องนั่งติดอยู่กับโต๊ะทำงานทุกวัน เพียงแค่คุณวางแผนและก็ตั้งใจที่จะทำ Product Digital ของคุณให้มีคุณค่า และก็เป็นสิ่งที่ต้องการของตลาดนั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ การสร้างธุรกิจดิจิทัลเป็นเหมือนกับการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ที่คุณสามารถออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลก รายได้จาก Product เหล่านี้ก็จะยังคงไหลเข้ามา เป็นการลงทุนลงแรงแค่ครั้งเดียว แต่ได้ผลตอบแทนที่ยาวนาน ก็ถือว่าเป็นเส้นทางสู่การมีชีวิตที่มั่นคง และก็มีอิสระได้เลยค่ะ ต่อมาข้อ 8 การเป็นนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่า ลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมใจกลางเมือง คุณตื่นเช้ามาพร้อมกับข้อความแจ้งเตือนในมือถือว่า มีเงินค่าเช่าเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว ทุกเดือนคุณจะได้รับรายได้แบบไม่ต้องทำงานเพิ่ม เป็นรายได้ที่มั่นคงและก็ต่อเนื่อง นี่คือภาพชีวิตที่หลายคนอาจจะใฝ่ฝันถึง ชีวิตที่รายได้ไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการทำงานตลอดเวลา การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเช่าเป็นเหมือนกับการสร้างเครื่องจักรผลิตเงินที่ทำงานแทนคุณ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเลือกทรัพย์สินที่เหมาะสม เริ่มจากการซื้อคอนโดที่ตั้งอยู่ในทำเลที่คนต้องการเช่า การเริ่มต้นอาจจะใช้เวลานะคะในการหาทรัพย์สินที่คุ้มค่ากับการลงทุน และก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการ เพราะว่าการลงทุนในอสังหา ไม่ได้จบที่การซื้อ คุณยังต้องดูแลทรัพย์สิน และก็ให้บริการแก่ผู้เช่าอีกด้วย ลองนึกภาพตัวเองในฐานะนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีบ้าน มีคอนโด หรือว่าอาคารสำนักงานที่คุณปล่อยเช่า และรายได้จากค่าเช่าเหล่านั้นก็เข้ามาทุกเดือนโดยที่คุณไม่ต้องทำงานทุกวัน รายได้แบบนี้เรียกว่า Passive income ที่เกิดจากทรัพย์สินที่คุณลงทุนไว้ตั้งแต่แรก ความอิสระนี้ทำให้คุณสามารถใช้เวลาไปกับสิ่งที่คุณรัก หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องกังวลถึงรายได้ที่มั่นคงนั่นเอง การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การเลือกทำเลและก็ทรัพย์สินที่มีศักยภาพ ก็ต้องใช้ความเข้าใจตลาดอย่างลึกซึ้งเช่นกัน อย่างเช่นทำเลไหนที่เป็นที่ต้องการของคนเช่า ประเภทอสังหาแบบไหนที่เหมาะสม และก็ยังต้องคำนึงถึงการบริหารจัดการในระยะยาวด้วยนะคะ เพื่อรักษามูลค่าของทรัพย์สินไว้ แต่เมื่อคุณจัดการได้ดีแล้วค่ะ ทรัพย์สินนั้นจะกลายเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง คุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่าต้องทำงานหนักตลอดไป เพราะอสังหาริมทรัพย์จะทำหน้าที่แทนคุณเอง การเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ใช่แค่การมีทรัพย์สินที่มากขึ้น แต่มันคือการสร้างเส้นทางสู่ชีวิตที่คุณสามารถเลือกใช้เวลาอย่างอิสระได้ การลงทุนครั้งแรกแม้ว่าจะต้องทุ่มเทมาก แต่เมื่อทรัพย์สินเข้าที่แล้วนะคะ รายได้ก็จะยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็มั่นคง ก็ถือว่าเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิต ให้คุณสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณฝันได้อย่างแท้จริง ต่อมาข้อ 9 การทำงานที่มีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือว่าโปรเจกต์ที่สร้างรายได้สูงนะคะ ลองนึกภาพว่าคุณเริ่มทำงานในตำแหน่งเล็กๆ ภายในองค์กรที่มีโอกาสเติบโตสูง ในทุกๆวันคุณก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ แสดงความสามารถของตัวเอง และก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณก้าวหน้าไปในสายงาน แล้ววันหนึ่งเจ้านายสังเกตเห็นความสามารถของคุณ คุณก็ได้รับโปรเจกต์สำคัญที่มีโอกาสทำให้คุณเติบโต และก็มีรายได้ที่สูงขึ้น เมื่อคุณทำงานในสายงานที่มีการเติบโตสูงนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีรายได้สูงขึ้น ก็ย่อมมากขึ้นเช่นกัน ยิ่งคุณแสดงความสามารถของคุณได้มากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้โปรเจกต์สำคัญก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น และเมื่อโปรเจกต์เหล่านี้สำเร็จ คุณก็จะได้รับรางวัลจากความสำเร็จนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเงินเดือนที่มากขึ้น หรืออาจจะเป็นโบนัสก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญของการทำงานในลักษณะนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อเลื่อนตำแหน่ง แต่มันคือการมองหาโอกาสและก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองในทุกขั้นตอน คุณอาจจะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย ที่จะทำให้คุณพัฒนา ยิ่งคุณสามารถทำโปรเจกต์สำคัญได้ดีมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีโอกาสเลือกเส้นทางชีวิตที่ยืดหยุ่นมากขึ้นเท่านั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อคุณก้าวมาถึงตำแหน่งที่สูง แล้วก็มีรายได้ที่มั่นคง คุณอาจจะพบว่าคุณสามารถเลือกทำงานน้อยลง หรือว่าย้ายไปทำงานในลักษณะที่มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะไม่ต้องทำงานหนักทุกวันเหมือนกับช่วงเริ่มต้น แต่ยังคงได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า การทำงานที่มีโอกาสเติบโต แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง จึงไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้นะคะ แต่เป็นการสร้างอิสรภาพในการใช้ชีวิตทำให้คุณสามารถใช้เวลา และก็มีรายได้ในแบบที่คุณต้องการได้อย่างแท้จริง ต่อมาข้อ 10 คือการสร้างเครือข่ายหรือว่า connection และก็สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าคุณอยู่ในงานสัมมนาที่เต็มด้วยคนที่มีประสบการณ์และก็มีเป้าหมายที่คล้ายคลึงกับคุณ บางคนเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ บางคนเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานเฉพาะทาง และบางคนก็เป็นคนที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในชีวิต เมื่อคุณได้เริ่มต้นคุยกับคนแปลกหน้าที่คุยไปคุยมา ก็กลับกลายเป็นคนที่ให้คำแนะนำและก็มุมมองใหม่ๆที่คุณไม่เคยนึกถึงมาก่อน การสร้างเครือข่ายแบบนี้ไม่ใช่แค่เพียงการพบปะผู้คนนะคะ แต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาส และก็ทรัพยากรที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ หลายครั้งในชีวิตเลยค่ะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักเพียงลำพัง แต่เกิดจากคนรอบตัวที่เข้ามาช่วย support และก็ให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ การมี connection และก็ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ก็จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำจากผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายๆกัน คุณสามารถเรียนรู้จากความสำเร็จและก็ข้อผิดพลาดของพวกเขา เพื่อนำมาปรับใช้กับเส้นทางของคุณเอง ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพดูนะคะว่า คุณได้รู้จักกับนักลงทุนคนหนึ่งที่เคยผ่านการลงทุนในอสังหามาหลายปี เขาแบ่งปันเคล็ดลับและก็กลยุทธ์ที่เขาใช้ในการเลือกทรัพย์สิน การจัดการกับผู้เช่า และก็วิธีที่เขาทำให้ทรัพย์สินของเขาเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง การได้พูดคุยกับเขาทำให้คุณมีมุมมองใหม่ๆ และก็รู้วิธีที่จะเลี่ยงกับดักของการลงทุนในอสังหา การได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์จริง ก็จะทำให้คุณมั่นใจและก็พร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการเริ่มต้นเส้นทางของคุณเอง connection ที่ดีไม่ได้แค่ให้คำแนะนำแต่ยังอาจจะเปิดโอกาสให้คุณได้รับโอกาสทางธุรกิจที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน คนที่คุณพบเจอในงานสัมมนาหรือว่าในวงการของคุณ อาจจะเป็นคนที่กำลังมองหาพันธมิตรทางธุรกิจ หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์ที่ต้องการคนที่มีทักษะเฉพาะทางมาร่วมจอยด้วยกัน การสร้าง connection จึงเปรียบเสมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งโอกาส ที่อาจจะเติบโตและก็สร้างผลลัพธ์ที่มีคุณค่าในอนาคตได้ เมื่อคุณมี connection และก็มีความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า สิ่งนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องเดินทางเพียงลำพัง และคุณก็ยังสามารถเข้าถึงคำแนะนำโอกาส และก็ทรัพยากรที่ช่วยให้คุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จะช่วยให้คุณเห็นทางลัดที่ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป แต่ยังคงสามารถเดินไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ การสร้าง connection เป็นเรื่องของการให้และก็การรับ เมื่อคุณเปิดใจเรียนรู้จากคนอื่น คุณก็จะได้พบกับคนที่พร้อมช่วยเหลือคุณในเส้นทางของการเติบโต การสร้าง connection ที่มีคุณค่า คือการสร้างโอกาสให้คุณสามารถเรียนรู้จากคนที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน และทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่ชีวิตที่มีทั้งความสำเร็จและก็ความสุขได้อย่างแท้จริง และนี่ก็คือ 10 แนวทาง ที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง และก็มีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ลองเลือกข้อที่คุณสนใจ และก็รู้สึกว่าเข้ากับตัวเองได้ดีที่สุด แล้วเริ่มต้นลงมือทำทีละก้าวจำไว้นะคะว่าเส้นทางของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือการได้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีอยู่ และก็พัฒนาไปเรื่อยๆ